ในโลกความรักไม่ใช่ทุกคนจะได้จบลงอย่างสวยงาม วันนี้จะเล่าเรื่องของชายคนหนึ่ง หนุ่มใหญ่บ้านนา ที่แม้จะถูกภรรยาทิ้ง แต่กลับยืนหยัดสู้ชีวิตเพื่อลูกและแม่ที่รอคอย เขาคือ สมชาย ผู้ชายธรรมดา แต่หัวใจยิ่งใหญ่กว่าที่ใครคิด เช้าตรู่ ลมเย็นพัดผ่านทุ่งนาเขียวขจี สมชาย ชายวัยสี่สิบกว่า ก้มหน้าทำงานไถนา ดวงตาเปื้อนเหงื่อ แต่เต็มไปด้วยความหวัง เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจนตรอก เพราะมีภรรยาอย่างเดือนที่เขารักสุดหัวใจ ทุกหยดเหงื่อที่ไหลริน เขาเชื่อว่าจะกลายเป็นอนาคตที่มั่นคงให้กับครอบครัว สำหรับสมชายแล้ว ความรักคือแรงผลักดัน ให้เขาลุกขึ้นสู้ แม้จะเหนื่อยยากเพียงใด เมื่อพระอาทิตย์ตก สมชายกลับบ้านด้วยรอยยิ้ม แต่บ้านกลับเย็นชา ภรรยาที่เคยพูดคุย กลับเงียบงัน ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ ไม่สบตา ไม่ถามไถ่ สมชายพยายามชวนคุย แต่กลับได้เพียงคำพูดสั้นๆห้วนๆ ที่เต็มไปด้วยความหงุดหงิด บางครั้ง ความเงียบก็ดังกว่าเสียงทะเลาะ และความเย็นชา เจ็บยิ่งกว่าคำด่า ค่ำวันหนึ่ง หลังจากทำงานหนักในนา สมชายกลับถึงบ้าน พบเพียงจดหมายบนโต๊ะไม้เก่าๆ ข้อความเพียงไม่กี่บรรทัด ฉันทนชีวิตลำบากแบบนี้ไม่ไหวแล้ว บ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะ กลับเหลือเพียงความว่างเปล่า วันที่เราคิดว่าครอบครัวคือที่พึ่ง อาจเป็นวันที่เราถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพัง สมชายร้องไห้กลางทุ่งนา หัวใจแตกสลาย แต่เขายังมีแม่แก่ๆที่รอคอย และลูกชายวัยประถมที่ถามตลอดว่า พ่อ แม่ไปไหน ทำไมไม่กลับมา สมชายไม่เคยตอบด้วยความโกรธ เขาเพียงกอดลูกแน่น แล้วบอกว่า แม่ไปหางานทำ เดี๋ยวก็คงกลับมา ผู้ชายบ้านนาอาจไม่มีเงินทองมากมาย แต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความรับผิดชอบ
วันเวลาผ่านไป สมชายเปลี่ยนจากความเจ็บปวดเป็นพลัง เขาออกไปรับจ้างสารพัดงาน เก็บทุกบาททุกสตางค์ ไม่เคยใช้เพื่อความสุขส่วนตัว ทุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูลูกชายให้มีอนาคต แม้จะถูกภรรยาทิ้ง แต่สมชายไม่เคยทิ้งหน้าที่ของความเป็นพ่อ ความรักอาจหายไป แต่หน้าที่ของความเป็นพ่อ มันหยั่งรากลึกยิ่งกว่าความเจ็บปวด
หลายปีผ่านไป เด็กชายตัวเล็กๆวันนั้น เติบโตจนสอบติดมหาวิทยาลัย วันที่ลูกชายรับปริญญา สมชายยืนมองด้วยน้ำตาแห่งความภูมิใจ และในงานนั้นเอง ภรรยาเก่าก็ปรากฏตัว เธอเดินเข้ามา ยิ้มทั้งน้ำตา แต่สมชายเพียงยิ้มบางๆตอบกลับ แล้วหันหลังพาลูกชายเดินต่อไป ความรักอาจไม่จีรัง แต่ความเสียสละของพ่อ จะอยู่กับลูกตลอด